สวัสดีครับ ผมชื่อกฤษชัยรัตน์นะครับ เป็นเอ่อตอนนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม ตอนแรกผมก็ค้นคว้าจาก Google ก่อน แล้วก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมจาก Facebook ครับผม เนื่องจากตัวผมเนี่ยเรียนมาจบทางด้านอักษรศาสตร์ภาษาเยอรมันนะครับ แล้วก็ตอนที่ไปศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมันเนี่ยมีโอกาสที่ได้ทำงานเป็นล่ามทางด้านกฎหมายให้กับคนไทยที่อยู่ประเทศเยอรมัน แล้วก็มีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราควรจะมีความรู้ทางด้านกฎหมายเอาไว้บ้าง แต่เนื่องจากการเรียนที่ต่างประเทศนะครับมีความ เครียดค่อนข้างสูงทำให้ผมไม่มีโอกาสจะศึกษาทางด้านกฎหมายในช่วงเวลานั้น พอกลับมาเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยแล้วก็เลยอยากจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ แล้วก็ดู หน่วยงานต่างๆที่ มอบความรู้ทางด้านนี้ แล้วก็พบว่ามสธเนี่ยเป็นสถานที่ที่เปิดโอกาสให้ผมเนี่ยสามารถเพิ่มพูนความรู้ทางด้านนิติศาสตร์ได้มากที่สุดครับ ก็เลยตัดสินใจเรียนที่นี่ครับผมที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือความรู้ทางด้านกฎหมายนะครับ ตัวผมเนี่ยได้ลงรายวิชาทางด้านกฎหมายหรือทางนิติศาสตร์เนี่ยเป็นทั้งหมดห้ารายวิชาแล้ว แล้วก็กำลังรอผลการเรียนอีกสองรายวิชา ความรู้ที่ได้มันเนี่ยก็สามารถนำไปใช้ใน งานที่ผมทำอยู่ด้วยนะครับ นอกจากการสอนภาษาเยอรมันทางด้านกฎหมายแล้วก็ยังนำเอาความรู้เนี่ยไปใช้ในการล่ามทางศาลด้วยครับผม ต้องการที่จะนำรายวิชาทั้งทั้งหมดที่เรียนไปจากทางสำนิธิบัตรเนี่ยไปเทียบโอนเข้ากับ หลักสูตรนิติศาสตร์ปริญญาตรีครับผม มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่เปิดโอกาสให้กับผู้เรียนทุกรูปแบบนะครับเข้ามาศึกษาความหาความรู้เพิ่มเติมนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่มีเวลาหรือว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเรียนในหลักสูตรปริญญาตรี อย่างเต็มตัวเนี่ยก็สามารถทดลองเรียนจาก โครงการสัมฤทธิบัตร ได้ก่อนนะครับ อย่างตัวผมเป็นต้นก็ เลือกเรียนสัมฤทธิบัตรก่อน แล้วก็ต่อไปก็จะตัดสินใจเข้าเรียน ทางปริญญาตรีอย่าง ชัดเจนเลยครับผม